สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Boonnumpar Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง Boonnumpar Channel ก็ได้นำสาระดีๆ เก้าเมืองน่าท่องเที่ยวของสวิตเซอร์แลนด์ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปสัมผัสกันให้ได้ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ อยากรู้กันหรือไม่ว่าสถานที่ใดบ้างที่น่าท่องเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์ ไปดูกันเลยค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่หลายๆคนฝันอยากจะไปท่องเที่ยว สัมผัสกับความงดงามด้วยตาของตัวเองสักครั้ง หากกำลังวางแผนจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันแล้วล่ะก็ วันนี้เราขอแนะนำเก้าเมืองในสวิตเซอร์แลนด์ที่ไม่ควรพลาดมาฝากทุกๆท่านอีกเช่นเคยค่ะ เราไปดูกันเลยว่ามีสถานที่ใดบ้างที่น่าท่องเที่ยวค่ะ หนึ่ง ลอตเทอร์บุนเนิน หมู่บ้านในรัฐเบิร์กของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ชื่อลอตเทอร์บุนเนิน เป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบตั้งอยู่กลางหุบเขาสูงชัน อยู่ลึกเข้ามาจากเมืองอินเทอร์ลาเคิน ราว สิบสอง กิโลเมตร ที่นี่ยังเป็นทางผ่านไปยังจุดท่องเที่ยวต่างๆในแถบเทือกเขาเอลป์ของสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ เพราะมีน้ำตกเยอะถึง เจ็ดสิบสอง แห่งในหุบเขากันเลยทีเดียวค่ะ สอง ฟรีบูร์ก ฟรีบูร์กเมืองเล็กๆที่เก่าแก่ของสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ระหว่างทางไปเมืองโลซาน เป็นเมืองแห่งปราสาท สามารถแวะถ่ายรูปได้หลายจุด ไฮไลท์ของเมืองนี้ก็คือ สะพานเก่าแก่ที่ทอดยาวข้ามแม่น้ำเซอรีนค่ะ และมีวิวทิวทัศน์ที่งดงามอีกด้วยนะคะ สาม เซอร์เมด เซอร์เมดเป็นเมืองเล็กๆ น่ารัก มีขนาดไม่ใหญ่นัก สามารถเดินเที่ยวและเดินถ่ายรูปชิคๆได้แบบไม่เหนื่อย ซึ่งที่นี่จะทำให้เราสนุกสนานไปกับการเล่นสกีหิมะ รับรองฟินกันแน่นอนค่ะ ดูจากภาพแล้ว น่าเที่ยวกันจริงๆเลยค่ะ สี่ อินเทอร์ลาเคน อินเทอร์ลาเคนอยู่ระหว่างสองทะเลสาบคือทะเลสาบเบียร์และทะเลสาบชูน เมืองนี้ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขา ทุ่งหญ้า และทะเลสาบ อีกทั้งยังเป็นทางขึ้นยอดเขาธารน้ำแข็งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จึงเป็นสถานที่ยอดฮิตของคนที่รักการเล่นสกีกันเลยค่ะ ห้า เจนีวา เจนีวาเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศรองจากเมืองซูริก ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นเมืองนานาชาติก็เพราะประชากรถึงหนึ่งในสามล้วนเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในองค์กรสำคัญๆที่ตั้งอยู่ณเจนีวาทั้งสิ้น เช่น องค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ไอ ซี อาร์ ซี เป็นต้นค่ะ หก โลซาน โลซานอีกหนึ่งเมืองเล็กน่ารักริมทะเลสาบในสวิตเซอร์แลนด์ ที่คนไทยน่าจะคุ้นหูกับชื่อเมืองนี้เป็นอย่างดี ผู้คนในเมืองส่วนใหญ่ยังใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก โลซานยังเป็นเมืองที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ ไอ โอ ซี และมีพิพิธภัณฑ์โอลิมปิกตั้งอยู่ริมทะเลสาบเจนีวาด้วย จึงทำให้เมืองโลซานได้รับการขนานนามว่าเมืองหลวงแห่งโอลิมปิกนั่นเองค่ะ เจ็ด เบิร์น เบิร์น เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ หรือเมืองหมีนั่นเอง คำว่าเบิร์น แปลว่าแบ หรือหมีนั่นเอง ซึ่งเมืองนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่งดงามน่าหลงใหลที่สุดของสวิสกันเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากที่นี่เป็นเมืองหลวงจึงมีความเจริญตามสไตล์ศูนย์กลางประเทศ และมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ที่ทำให้กรุงเบิร์นขึ้นชื่อจริงๆก็คงจะหนีไม่พ้น เขตเมืองโบราณยุคกลางที่สวยงามค่ะ แปด มองเทรอ ที่สุดของเมืองตากอากาศของสวิสที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาเอลป์ ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดริมทะเลสาบเจนีวา ซึ่งในอดีตเป็นเส้นทางที่โรมันใช้สัญจรผ่าน ใครที่อยากสัมผัสความเงียบสงบเที่ยวพักผ่อนแบบไม่เร่งรีบจะถูกใจเมืองนี้เป็นพิเศษค่ะ รับรองว่าได้ชาร์จความเมื่อยล้าเป็นปลิดทิ้งจากที่นี่แน่นอนค่ะ เก้า ลูเซิร์น ลูเซิร์นอีกหนึ่งหัวเมืองโบราณของสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความเจริญมากตั้งแต่คริสต์ศตวรรษที่ สิบสาม เพราะการติดต่อค้าขายกับอิตาลี ตัวเมืองนั้นเคยถูกนำไปขายให้กับราชสำนักฮับสบูร์กของออสเตรียในพุทธศักราช หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ด้วย แต่ได้กลับคืนมาในปีพุทธศักราช หนึ่งสามสามสอง แต่ที่โด่งดังมากที่สุดเห็นจะเป็นสะพานไม้ซาเปร สะพานไม้เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็คือเก้าที่เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Boonnumpar Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ